ด่วน ดาราสาวแอร์ ภัทราริน ขับรถชนท้าย มีลูกน้อยนั่งมาด้วย ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้เลยจ้า หลังจากนักแสดงสาวอย่างแอร์ ภัทรารินออกมาโพสต์ผ่านไอจีว่าเกิดอุบัติเหตุขับรถชน แถมยังมีลูกที่นั่งหลับในคาร์ซีทอีกด้วย โดยมีข้อความว่า แอร์ขับรถชนค่ะ เบรกกะทันหัน ใจหายจังหวะที่รู้ตัวเบรกไม่ทันหลบไม่พ้นชนแน่ๆ ใจคิดถึงลูกที่กำลังนั่งหลับอยู่ในคาร์ซีทเลย เราเองรู้ตัวว่ากำลังชนเรายังตั้งตัวได้แต่ลูกที่หลับอยู่เขาไม่รู้เรื่องว่าจะเป็นอะไรไหม ทันทีที่ชนมีเสียงลูกร้องตกใจตื่น แอ๊ะสองแอ๊ะ แล้วก็หลับต่อ โชคดีที่ทุกคนคาดเบลต์ค่ะ ไม่มีใครเป็นอะไร อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ไม่มีใครตั้งใจ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า ถ้าลูกไม่ได้นั่งคาร์ซีท แอร์ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ทุกคนรักลูกอยากเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด อย่าตามใจและยอมที่จะให้ลูกไม่นั่งคาร์ซีทเลยนะคะ ทุกการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ให้ลูกนั่งคาร์ซีทเถอะค่ะ แอร์ต้องขอโทษคู่กรณีทุกท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณข่าวจากสยามท็อปปิก ดอท คอม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ